ครับโอ้โหทะเลอากาศดีไปดำน้ำครับไปพักผ่อนที่จริงตั้งแต่ล็อกไว้
เออไปทำอะไรอ่ะ
5-6 เดือนแล้วครับ
ทริปนี้ไปกับใครยังไง
ไปกับ รุ่นน้อง2คนครับเขาเป็นคู่แฟนกันนะแต่ตอนเขาชวนผมเขายังไม่เป็นแฟนกัน
เออ
<laughs> พอไปแล้วเขาเป็นแฟนกันละ
ครับผมทำให้เราเหงาเลย
ก็ไม่เหงาหรอกเพราะว่าไปเจอแบบเพื่อนๆพี่ๆที่ไปดำน้ำเขาดำกันเป็นกรุ๊ปไงครับก็ไปเจอเพื่อนกันบนนั้น
คิดถึงคุณบุญฝั่งคือยังไงฮะ
ก็อ๋อในแคปชั่นใช่ไหมครับ
ในแคปชั่นครับ
ก็คิดถึงที่จริงเหงาจริงๆเพราะว่ากลับมาคุณแม่ก็ไปอินเดียต่อก็มีเวลาเจอน้อยก็คิดถึงฝั่งจริงมันไม่มีสัญญาณ
อืม หลายคนยุ เออ
ติดต่อใครไม่ได้ครับผม
หลายคนโยงว่าคิดถึงน้องคิดถึงไหมฮะ
ครับผม มันก็ มันก็มีบ้างอ่ะมันก็มีบ้างครับผม
เขาบอกแล้วเขาเปิดโอกาสให้เราแล้วต่อไปนี้
ก็ดีใจครับขอบคุณมากครับ
เป็นไงสบายใจขึ้นไหมฮะหลังจากได้ฟังสัมภาษณ์เขาไหมปั้น
ก็ได้ดูครับพอมีสัญญาณก็เปิดดูแหละครับ
<laughs>
มีสัญญาเรามีการไปทักเขาบ้างไหมคะ
ที่จริงก็มีครับก็มีถามน้องว่าแบบว่าพี่ๆนักข่าวเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเขาบอกว่าเยอะครับ
แล้วเขาได้เล่าไหมคะว่าตอนที่ตอบเขาตอบว่ายังไงบ้าง
เออ
ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ครับ
กับคำตอบ
ส่วนใหญ่คุยเรื่องอะไรอะคะ
ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจกันมากกว่าครับ
กับคำตอบที่เขาพูดมาเราฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างปั้น
พร้อมสู้ต่อไหมคะ
ก็พูดไปหมดแล้วพี่ที่จริงมันเหมือนแบบว่าเหมือนที่สัมภาษณ์ที่แล้วแหละที่ผมพูดไปว่าผมรู้สึกยังไง ตั้งใจจะทำอะไรไว้อะไรเงี้ยก็เป็นอย่างที่ปั้นจั่นพูดครับ
แต่พอเขาเปิดโอกาสเราใจชื้นขึ้นไหมคะ
เขาบอกนะครับว่าเขาเปิดแล้วนะครับ
เขาบอกใช่
ก็
เขาบอกให้รอไปเรื่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆศึกษากันไปเรื่อย
รอ ก็รอต่อไปครับ ก็ศึกษาค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ๆแต่เขาบอกว่าแรกๆตอนที่เราจู่โจมเนี่ยเขากลัวเหมือนกันนะ
อ๋อก็ มันก็พูดยากนะครับผมไม่ได้มีคือไม่ได้รู้จักน้องมาเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ย ก็ พูดไม่ถูก
อย่างตอนนี้สถานะเรียกว่าคนศึกษาดูใจกัน
ก็เป็นพี่น้องกันครับเป็นพี่น้องกันยังคือมันค่อยๆช้ามากจริงๆอ่ะพี่ๆแบบป้าจันก็ไม่ พูดตรงๆว่า โตด้วยมั้งโตขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าไอ้เรื่องช้าเนี่ยไม่แปลกถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะแบบโอ้โหรีบเร่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้พอโตแล้วก็รู้สึกว่า ให้มันแบบว่าค่อยๆไปอะไรเงี้ยมันจะได้เป็นโค้งสุดท้ายดี
แสดงว่าเราค่อนข้างคาดหวังกับครั้งนี้มาก
คาดหวังที่จริงมันโตมามันก็โต มันก็ย้อนอีกอะประสบการณ์มันสอนเราว่า เราคาดหวังเราอยากไปติดเรื่องของความคาดหวังอะไรเงี้ยแต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับผม
อย่างเขาบอกว่าให้รอนี่เรารอไหวไหมคะนานนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยาก
ก็ไหวครับ
ใช้ความอดทนเหมือนเดิม
ปกติใช้ความอดทนมาโดยตลอดครับ
เหมือนกับน้องเขาบอกว่าเออเขาก็ไม่สนกับเรื่องราวในอดีตของเราที่ผ่านมา
ก็ขอบคุณมากครับ
อา
ผมก็จะอดีตผมก็ คือไม่รู้อะแต่ว่าต่อจากนี้ก็ไม่คง ต้องบอกได้ว่าแบบก็คงจะไม่มีเรื่องปวดหัวอะไรแล้ว
อา
ครับ
เราต้องพิสูจน์ตัวเองขนาดไหนปั้นให้น้องเขาไว้วางใจ
ที่จริงไม่ต้องป้าจันว่าป้าจัน ก็นิ่งมาสักพักแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าแบบ คือ เราก็คิดว่าความรักของเราทุกครั้งมันก็จะดีทุกครั้งแหละแต่ว่าด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคนสองคนนะมันก็พอมันโตๆกันแล้วมันก็ เข้าใจอะไรมากขึ้นน่ะแล้ววันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกับทุกคนที่เคยรู้จักครับ
ตอนนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมคะ
ตอนนี้ทัก
โอ้น้อยมากครับ ก็อัปเดตไปแค่ไหนก็คือยังแค่นั้นอยู่ครับเพราะว่าเขาก็ยุ่งครับผมก็เอง ก็ยุ่งเหมือนกันครับแต่
ทักเขาไปบ่อยขึ้นมากไหมฮะใน
อะไรนะครับ
ทักเขาไปบ่อยมากขึ้นไหมในไลน์
ก็เท่าเดิมนะครับ ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมไม่ได้มากขึ้นหรือน้อยลงแล้วก็คิดว่าก็คงจะเป็นอย่างเงี้ยไม่มากไม่น้อยแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่น้อยลงดีกว่า
ยิ่งรู้จักยิ่งประทับใจเขามากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมครับอาจารย์
ก็เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าแบบทุกคนที่รู้จักเขาก็รู้ว่าเขาเป็นแบบคนเรียบร้อยอะไรเงี้ย นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่า มันแบบ ใครมองใครก็ว่าน่ารักอ่ะใครก็รักเขาอะเพราะว่าเขาเป็นน้องเขาเป็นคนตั้งใจทำงานเป็นคนดี
อ่า
ขอบคุณครับ